สวัสดีครับ ผมพลาสินวิชวานิเวศนะครับ กรรมการผู้จัดการของบริษัท HPE ประเทศไทยจำกัดนะครับ เนื่องด้วยปัญหาสถานการณ์ในปัจจุบันในเรื่องของโควิด -19 ทุกคนคงทราบอยู่นะครับว่าสถาบันการศึกษาต่างๆนี่ต้องมีการปรับตัวนะครับเพื่อให้การเรียนการสอนและการสอบยังคงดำเนินต่อไปได้อย่างต่อเนื่อง ทาง HPE เองนะครับได้เล็งเห็นถึงปัญหานี้และไม่นิ่งนอนใจนะครับที่จะมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหานี้ โดยทางเราได้ร่วมกับทาง AAS นะครับมีการออกแบบ HPE Smart Exam Solution เพื่อตอบโจทย์ในการให้บริการเรื่อง Online Exam ครับ
ครับก็สถานการณ์โควิด -19 เนี่ยนะครับผมว่า ในฐานะอาจารย์ของในมหาวิทยาลัยเนาะแล้วก็ผมว่าอาจารย์ทุกคนนะครับในทุกมหาวิทยาลัยก็จะมีความกังวลอันเดียวกันเนี่ยคือเราจะจัดการสอบได้อย่างไรนะครับก็คือว่าทำยังไงให้นักเรียนเนี่ยเขา เข้ามาสอบแล้วไม่ เรียกง่ายๆว่าลอกกันไม่ cheating นะครับซึ่งการ cheating เนี่ยเป็นไปได้หลายวิธีมาก ก็ตั้งแต่ ถ้าเราไม่มีการเห็นเขาเลยเนี่ยนะครับเขาก็จะคุยไลน์กันคือสอบก็สอบ ไลน์ก็คุยกันก็สามารถบอกคำตอบกันได้ผมเล่าประสบการณ์ของผมนะครับผมสอบ ตั้งแต่เกิดเหตุการณ์โควิดเนี่ยผมก็เลยจัดสอบย่อย4ครั้งไม่มีการสอบปลายภาคแล้วสอบย่อย4ครั้งเรียนจบบทหนึ่งก็สอบประมาณวีคครึ่งสอบครั้งแรกนะครับผมให้สอบออนไลน์ ก็ทำข้อสอบ ประมาณ10ชุดนะครับนักศึกษาประมาณ40กว่าคน10ชุดเนี่ย มีอยู่10กว่าข้อแต่ละคนก็ได้ข้อไม่ซ้ำกันด้วยแล้วผมเปลี่ยนตัวเลขทุกชุดเขายังลอกกันได้นะครับก็ คือคนที่เก่งอ่ะเขาก็จะเขียนวิธีทำแล้วก็ส่งไลน์ ให้เพื่อนทั้งกลุ่มเลยก็จะมีเพื่อนบางคนเข้าไปดูแล้วก็เอาตัวเลขของตัวเองยัดเข้าไปเขาก็ทำได้แล้วคือเด็กไม่ต้องฉลาดมากเห็นวิธีทำเนี่ยเอาตัวเลขจากโจทย์ข้อเดียวกันนี้ไปใส่ก็ลอกได้ละ แล้วก็เกิดเหตุการณ์ว่า ผมดูคะแนนเนี่ยก็จะมีเด็กบางคนที่เคยได้คะแนนต่ำตอน midterm พอสอบย่อยครั้งแรกคะแนนขึ้นมาเป็นที่4ของห้องผมก็คนนี้ผิดปกติ ผมก็เช็คเอาไว้ เสร็จแล้วก็จบบทถัดมาสอบอีกคราวนี้ผม เพิ่มเข้าไปอีกคือแทนที่จะ ให้เขาสอบผมบอกว่าต้องอัดหน้าจอให้ผมดูด้วยนะ แล้วก็มีซูมอีกอัดหน้าจอด้วยโปรแกรมหนึ่งแล้วก็ให้ดูผมจะต้องเห็นเขาด้วย อีกโปรแกรมหนึ่งผมมีจอคอมพิวเตอร์3จอก็ปรากฏว่าเด็กไม่กล้าลอกแล้วรอบนี้ คะแนนของคนนั้นที่พุ่งขึ้นมาก็ร่วงกลับไปที่เดิม เป็นอะไรที่ชัดเจนมากนะครับ ก็จัดสอบทั้งหมด พอไปถึงครั้งที่3เนี่ยผมก็ได้รับการติดต่อจากคุณอ้นนะครับก็ลอง solution ของทาง HPE นะครับก็ปรากฏว่ารอบที่ผมลองเนี่ยเป็นรอบที่2นะครับรอบที่2เนี่ย ยังมีการที่ระบบอาจจะยัง set up ได้ไม่ optimize หมายถึงว่ามีเด็กที่หลุดบ้าง freeze บ้างอันนี้เป็นเรื่องธรรมดาเด็กก็ค่อนข้าง คือบ่นอยู่เรื่องเดียวครับระบบนี้ว่ามันมีการ delay ของ Screen Movement นะครับนอกนั้นเนี่ย ผมค่อนข้างเชื่อว่าการลอกเนี่ยแทบจะเป็นไปไม่ได้แล้ว เนื่องจากว่า ของผมเนี่ยจะไม่เหมือนของอาจารย์วรุษอีกท่านหนึ่งนะครับคือของผมเนี่ยให้เด็ก ใช้โน้ตบุ๊กเขามีกล้อง แต่ว่าโน้ตบุ๊กตัวนี้ให้เข้าไปที่ระบบของ VDI ก่อน แล้วให้เข้าซูมผ่าน VDI ฉะนั้นผมจะเห็นเขาเลยว่าไอ้คนที่ทำอยู่เนี่ย คือคนที่นั่งอยู่หน้าจอคนที่ทำจริงๆแล้วก็ใช้ระบบของ VDI อัดหน้าจอด้วยนะครับทำข้อสอบก็ทำออนไลน์คือทำในเว็บ คือเป็นระบบที่ผมมีอยู่แล้วการทำข้อสอบในเว็บเนี่ยนะครับก็ปรากฏว่า เด็กก็ผมเชื่อว่าไม่ได้ลอกกันนะครับทีนี้ ผมต้องเรียนอย่างนี้ว่าก่อนที่จะถึงวันสอบเนี่ยคือผมก็เป็นคนที่ค่อนข้าง ละเอียดรอบคอบผมก็ให้นักศึกษาคนหนึ่งซึ่งเป็นผู้ช่วยสอนนะครับเขาทำวิธีนี้คือใช้ TeamViewer เข้ามาควบคุมคอมพิวเตอร์ของผมแล้วเอาคอมผมเนี่ยค่อยเข้า VDI แล้วอัดหน้าจออันนั้นเนี่ยผมดูไม่ออกแสดงว่าถ้านักศึกษาคนหนึ่งทำแบบนี้ผมจะดูไม่ออก ผมก็ปรึกษาคุณอ้นคุณอ้นบอกว่าเขามีฟีเจอร์ที่จะทำให้เวลาใช้ TeamViewer แล้วสามารถเห็นได้ หรือว่าบล็อกการใช้ TeamViewer ได้ซึ่งอันนี้ผมเห็นว่าถ้าปิดช่องนี้ได้เนี่ยไม่น่าจะ cheating ได้ละนะครับสำหรับเรื่องการสอบเนาะ ครับแต่ว่าเด็กผมก็ไม่มีใครพิสดารขนาดนั้นนะครับใช้ TeamViewer เข้ามาเพราะว่าก็ต้องไปหาคนข้างนอกห้องแล้วที่ทำวิชานี้ได้ซึ่งมันก็ไม่ง่ายนะครับ พอมันเป็นการเรียนออนไลน์เนี่ยการสอบมันก็ต้องออนไลน์ด้วยนะครับทีนี้การสอบออนไลน์เนี่ยมันก็มีปัญหาว่าเราจะมอนิเตอร์นักศึกษาได้ยังไงว่า เป็นนักศึกษาคนนี้จริงๆที่มาสอบ ไม่มีคนอื่นเข้ามาช่วย และเขาไม่ได้ช่วยเหลือกันเองนะครับอันนี้ก็คือเป็นโจทย์ของมหาวิทยาลัย เรียกว่าทุกแห่งเลยนะครับแม้แต่ที่สถาบันของผมเนี่ยคือสถาบันเทคโนโลยีนานาชาติสิรินธรนะครับก็ผู้บริหารซึ่งประกอบด้วยหัวหน้าภาคเนี่ยก็มานั่งประชุมกันว่าจะสอบยังไงนะครับก็มีหลากหลายไอเดียตั้งแต่ไม่ต้องสอบเก็บคะแนนจากการทำการบ้าน ก็มีอาจารย์กลุ่มหนึ่งที่แย้งว่าการบ้านเขาก็ลอกกันนะครับก็มีบางคนก็บอกสอบแบบว่าไม่มอนิเตอร์เลยคือเอาข้อสอบเนี่ยนะครับไปโพสต์ไว้ใน Google Classroom เด็กก็เข้ามาดาวน์โหลดข้อสอบไปนะครับสมมุติว่าวันนี้9โมงสอบเอาไฟล์ไปโพสต์ไว้ เขาก็มาดาวน์โหลดไป10โมงเขาก็ต้องอัปโหลดกลับมาจะไม่มีกระบวนการที่จะทำให้อาจารย์ทราบได้เลยว่า ใครทำ นะครับ ก็เป็นปัญหาของมหาวิทยาลัยทีเนี้ย ส่วนของผมเนี่ยผมก็มีการจัดสอบย่อยนะครับคือไม่ได้สอบไล่ครั้งเดียวตั้งแต่ออนไลน์ปุ๊บผมก็เห็นว่าผมต้องเรียนรู้แล้วว่าจะทำยังไงผมก็จัดสอบย่อยก่อนสอบย่อยครั้งแรกเนี่ยผมมีแพลตฟอร์มในการให้นักศึกษาเนี่ยเข้าไปทำข้อสอบออนไลน์อยู่แล้ว คือผมใช้ textbook เล่มหนึ่งซึ่ง textbook เนี่ยมีเว็บไซต์ก็มีโจทย์ให้เต็มเลยผมก็สามารถเข้าไปเลือกโจทย์ เอาไว้สัก20ข้อหรือ10กว่าข้อนะครับแล้วก็ให้นักศึกษาแต่ละคนเนี่ยทำคนละข้อกัน นะครับแล้วเว็บไซต์เนี่ยสามารถที่จะสร้างให้ตัวเลขมันไม่เหมือนกันได้ผมก็คิดว่าเอาละน่าจะลอกกันยากปรากฏว่า พอตรวจข้อสอบนะครับก็พบว่ามีเด็กที่ทำคะแนนตอน midterm ได้เกือบที่สุดท้ายของชั้นเรียนเนี่ยขึ้นมาเป็นที่4ผมก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันผิดสังเกตนะ แล้วก็ แต่ตอนนั้นก็ยังไม่ได้ถามนักเรียนนะครับต่อมาสอบย่อยครั้งที่2ผมสงสัยตั้งแต่ครั้งแรกแล้วผมก็เลยจัดให้มีการ ทำเพิ่มอีกเขาทำข้อสอบออนไลน์ผ่านหน้าจอผมให้อัดหน้าจอ แล้วผมก็ให้นักเรียนเนี่ยตั้ง โทรศัพท์สมาร์ทโฟนเอาไว้ถ่ายเขาด้วย ถ่ายทั้งเขาถ่ายทั้งหน้าจอให้ผมเห็นว่านี่หน้าจอคุณกำลังทำอยู่และเป็นคุณจริงๆ ครั้งนั้นเนี่ยเขาน่าจะไม่ได้มีการ ช่วยเหลือกันนะครับต้องใช้คำว่าช่วยเหลือกันน่าจะเหมาะกว่า แล้วก็จนถึงสอบครั้งที่3ก็ยังไม่มีการช่วยเหลือกันอันนี้ผมเชื่อนะว่าเด็กน่าจะทำไม่ได้แล้ว แต่เด็กคนที่ผมบอกว่าคะแนนเขาพุ่งขึ้นมาเนี่ยพอสอบครั้งที่2เนี่ยพอผมเริ่มอัดหน้าจอเริ่มถ่ายวิดีโอให้ผมเห็นเขาคะแนนเขาตกกลับมาที่เดิมนะครับก็เป็นอันที่รู้สึกว่ามันน่าจะมีอะไรที่ไม่ชอบมาพากลเนาะ จนกระทั่งก่อนสอบครั้งที่4ซึ่งเป็นครั้งสุดท้ายเนี่ยผมก็บังเอิญมีผมสอนอยู่2วิชานะครับวิชาหนึ่งเป็นวิชาปริญญาโทมีนักศึกษาปริญญาโทเนี่ยก็เป็นคนทำงานแล้วมาเรียนนะครับก็แนะนำ ให้คุยกับทาง HPE ว่าทางนี้มี solution นะ เป็น VDI เป็นระบบที่ให้นักศึกษา login เข้ามาใช้คอมพิวเตอร์ ของที่นี่นะครับแล้วก็ทำข้อสอบผ่าน VDI อ่ะก็ทดลองดูนะครับก็ข้อดีของ VDI ก็คือนักศึกษาเขาต้องใช้ซอฟต์แวร์อะไรบ้างผมกับทาง HPE ก็จะคุยกันไว้ก่อน แล้วก็เอาซอฟต์แวร์เซตนั้นเนี่ย มาวางเอาไว้ใน VDI ก่อนนอกจากนี้เนี่ยไฟล์ข้อสอบผมก็ ให้กับทาง HPE เอาไปวางไว้ ในคอมพิวเตอร์พอเด็ก login เข้ามาเขาก็จะเห็นข้อสอบ เวลาที่เรายอมให้เขา login เข้ามาได้แล้ว พอเป็นการทำข้อสอบผ่าน VDI เนี่ยก็มีข้อดีหลายข้อนะครับข้อ 1 เคยมีนักศึกษาบ่นว่าเขาไม่มีซอฟต์แวร์ตัวนี้ ก่อนที่จะสอบครั้งนั้นเนี่ยผมต้องไปติดต่อบริษัทซอฟต์แวร์ว่าขอ license ฟรีมาให้เด็กผมใช้หน่อยให้นักศึกษาใช้เขาจะได้สอบได้อ่ะบริษัทเขาก็เห็นว่าโควิด ให้อาจารย์มา50 license นะครับผมก็ เอา 50 license เนี้ยมาไว้ใน VDI เลย คราวนี้ทุกคนมี license หมดแล้วนะครับ นอกจากนี้ก็มีการทดสอบก่อนว่านักศึกษาต้องเข้ามาเหมือนเช็คชื่อก่อนว่าทุกคนเข้า VDI ได้ ทำใช้ซอฟต์แวร์แล้วไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ก็ปรากฏว่า ทำการเช็คชื่อให้ทุกคนทดสอบเรียบร้อยไม่มีปัญหานะครับ step อีก step หนึ่งที่ผมทำก็คือให้นักศึกษาเนี่ยตั้งเว็บแคมนะครับไม่ว่าจะเป็นผ่านคอมพิวเตอร์ของเขาเองเดสก์ท็อปมีเว็บแคมหรือว่าเป็นโน้ตบุ๊กมีเว็บแคมอยู่แล้วนะครับแล้วให้เอาคอมเครื่องนั้นเนี่ยเข้าระบบ VDI แล้วก็เข้า Zoom ผ่าน VDI เลย ออกจากใน VDI ผมก็จะเห็นว่าเด็กที่ทำข้อสอบคือใครนะครับ ก็เรียกว่าสอบมาก็ค่อนข้างราบรื่นนะครับ ก็คือ มีประเด็นอยู่แค่ว่า เราสอบครั้งแรกๆเนี่ยการ set up ระบบอาจจะทำได้ไม่ optimize มากทำให้ Memory มันอาจจะขาดไปบางช่วง เด็กก็มีหลุดบ้าง อินเทอร์เน็ตหลุดบ้างนี่เป็นเรื่องปกตินะครับ แต่ว่าค่อนข้างมั่นใจว่า cheating ยากแล้วนะครับ ถ้าใช้วิธีนี้นะครับ ส่วนอีกประเด็นหนึ่งที่ผมอยากจะเล่าให้ฟังก็คือ อันนี้ผมไม่ได้ใช้ VDI นะ แต่ว่าเป็นปัญหาที่เกิดขึ้น คือ ในการเรียนการสอนเนี่ยมีบางวิชาที่ต้องทำ lab ทำ lab เนี่ยก็ทำอยู่ในคอมพิวเตอร์แลบของทางสถาบันที่มหาลัยนะครับ ซึ่งในคอมพิวเตอร์แลบเนี่ยก็จะมีซอฟต์แวร์บางอย่างที่ license ของเราเนี่ยมันผูกอยู่กับคอมเครื่องพวกนี้แล้ว เด็กนักศึกษาต้อง ปกติก็เข้าไปในห้องแลบอาจารย์ก็ยืนหน้าห้องแล้วก็สอน พอเขาปิดมหาลัยทำแบบนี้ไม่ได้ ทางมหาลัยก็ทำ solution ให้ virtual เข้ามาได้ แต่ virtual เนี่ยมหาลัยก็อินเทอร์เน็ต เรียกว่ายังไงดี พูดตรงๆก็คือไม่แข็งแรงมากนะครับทำแล้วมีปัญหา แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งคือไม่ทันใจผม ไม่ทันใจอาจารย์ รอไม่ไหวก็ใช้วิธีอื่นไปนะครับ ก็ไม่ได้ใช้ virtual ของทางมหาลัย แต่ virtual ของทางมหาลัยเนี่ยมีข้อจำกัดว่ามันมีคอมอยู่สมมติ 60 เครื่อง ก็แปลว่าทำได้เท่านี้แหละ นะครับ เป็นข้อจำกัดทางด้าน physical system แต่อย่างระบบ VDI เนี่ยก็จะไม่มีข้อจำกัดพวกนี้ พอเปลี่ยนอาจารย์ก็เอาซอฟต์แวร์เซตนี้ออก เอาเซตใหม่เข้าก็ทำได้อีก อย่างเงี้ยนะครับ ผมว่าน่าจะเป็นระบบที่ พร้อมจะใช้ในอนาคตให้เป็น Smart Learning แล้วก็ Smart Exam Platform ประมาณนี้นะครับ โดยส่วนตัวผมค่อนข้าง happy มากนะครับ เพราะว่าเรียกว่ามี total control ในเรื่องของการจัดการสอบนะครับ แล้วก็ ค่อนข้างมั่นใจว่าแทบจะไม่มีช่องโหว่ให้นักศึกษาเนี่ย เขา collaborate กันได้ แต่ว่าในส่วนของนักศึกษาเนี่ยคือผมได้จัดสอบโดยผ่านระบบ VDI เนี่ย3ครั้งคือ 3 วิชานะครับ วิชาที่1เนี่ยเป็นวิชาที่เรียกว่ายากที่สุด หมายถึงว่ายากสำหรับระบบ VDI นะ เพราะว่ามันมีซอฟต์แวร์อันหนึ่งซึ่งนักศึกษา 40 กว่าคนใช้พร้อมกันเนี่ยมันใช้resource มหาศาล นะครับ ก็จะเกิดเหตุการณ์บางอย่าง เช่นมัน slow มาก หรือมัน stuck ไปบ้าง แต่ว่าข้อดีของ VDI ก็คือมีเวลามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นเนี่ยเขา log out log in กลับเข้ามามันทำต่อได้เลย คือไม่มีอะไรหายไปเลยนะครับ ก็เป็นเรียกว่า เป็นระบบที่ทำเอาไว้รองรับเวลาเกิดปัญหาขึ้นอยู่แล้วนะครับ พอสอบเสร็จทุกครั้งเนี่ยผมก็จะให้นักศึกษาทำ survey ว่าส่วนใหญ่ผมก็ถามว่า speed เป็นยังไง screen movement เป็นยังไง แล้วก็ เราควรจะลงทุนไหมหมายถึงว่ามหาลัยเนี่ยควรจะลงทุนกับระบบแบบนี้ไหม แล้วก็มีถามว่า overall satisfaction เขาเป็นยังไงนะครับ ก็เอาเรื่องประเด็นเรื่อง screen movement ก่อน นักศึกษาประมาณ น่าจะเกินครึ่งอ่ะมันเห็นว่ามี delay บ้าง อันนี้เป็นปกติ เพราะว่ามันเป็นการรีโมทเข้าไปนะครับ ส่วนเรื่องว่า ควรจะซื้อไหม ตัวเลขที่ผม survey มาจาก การสอบ 3 ครั้งเนี่ยมากกว่า 70%นักศึกษาเห็นว่าควรจะลงทุนในระบบแบบนี้นะครับ แล้วก็มีข้อที่ผมถามว่า overall satisfaction เป็นยังไง คือสอบครั้งที่ 1 2 3 เนี่ย ระดับ satisfaction ก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็จะมีเด็กนักศึกษากลุ่มหนึ่งประมาณสัก 6-70%ที่ เขาอยู่ในระดับโอเค ค่อนข้าง positive มีอีกสัก 10 กว่าเปอร์เซ็นต์ที่แบบว่า positive มาก สอบอย่างนี้ใช้ได้เลย ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับ กับ นักศึกษากลุ่มหนึ่งที่เขาเจอปัญหา เขาก็จะไม่ satisfy เขาก็ ต้อง complain อันนี้ก็เป็นเรื่องปกตินะครับ แต่ว่าคือทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยการจัดการสอบครั้งแรกเนี่ยแน่นอนว่ามันยาก เพราะว่า ทางคนที่ setting ระบบ VDI อาจจะไม่ได้ setting ให้มัน optimize ที่สุด ผ่านการสอบไปหลายครั้งเนี่ย ระบบมันก็ มี resource มากพอที่รองรับการสอบได้หรือการใช้งานได้ ก็จะปัญหามันก็จะหมดไปนะครับ ครับ ผมมองว่านะครับระบบ VDI เนี่ยน่าจะเป็นระบบที่เหมาะกับการเรียนการสอนต่อไปในอนาคตนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ในห้องเรียนหรือว่าออนไลน์นะครับ คือเอาจริงๆ อย่างในห้องเรียนเนี่ยนะครับ ผมสอน lab ผมสอนวิชาที่ต้องให้นักศึกษาเข้าไปทำการเรียนเนี่ยอยู่ในห้องคอมพิวเตอร์แลบ ก็จะมีอาจจะมีคอมอยู่ 60 เครื่อง บางห้องมี 40 เครื่อง นักศึกษาผมสมมุติมี 50 คนเนี่ยก็ต้องเข้าห้องใหญ่ ห้องใหญ่ไม่ว่างก็แย่แล้ว จัดตารางยากนะครับ แต่ระบบของ VDI เนี่ยคือ นักศึกษาอยู่ที่ไหนก็ได้ ขอให้มันมีคอมสักเครื่องหนึ่งซึ่งไม่ต้องใช้กำลังอะไรมาก ที่สำคัญไม่ต้องมีซอฟต์แวร์ที่ผมต้องใช้ เอาซอฟต์แวร์ไปวางไว้ใน VDI เด็กก็ access เข้าไปใช้นะครับ แล้วก็ มันมีข้อดีอีกตรงที่ว่าซอฟต์แวร์ไปวางแล้วเอาออกได้ นะครับ เอาซอฟต์แวร์อื่นเข้ามาวาง อาจารย์คนอื่นก็ใช้ได้ แต่ปัจจุบันนี้ห้องแลบทุกที่ในมหาลัยทุกแห่งเนี่ยก็ต้องเอาซอฟต์แวร์ทุกอันไปวางไว้ในคอมพิวเตอร์ แล้วให้อาจารย์สลับกันเข้ามาใช้นะครับ ก็เรียกว่ามัน overcome physical system แบบว่าที่ต้องไปที่นี่ต้องนั่งตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย พวกนี้มันจะหายไปนะครับ